เกงมันมีสีไหนบ้างนะ ผมดกแท้เอาไหมคะ <laughs> ผมหนูอ่ะ <laughs> ดกอีหลีค่ะ มีแดงใช่ไหม แดงส้ม กางเกงคูบี้เหรอแหม
ส้มแดง
ใช่แล้ว
เหลือง เหลืองแล้วก็เหลืองแล้วก็เขียวเขียวมะนาว เออ
เออเอาเอาเอาเหลืองมาดูดิ ไม่ได้ใส่นาน
บ่มีแฟนจ้า สามีบ่ให้มี โอ้ย ป้าป้าคือมักแท้ ป้าป้าคือเป๋แท้ว่ามื้อนี้แหม ขอบคุณป้าเมย์ด้วยนะคะ ห้าร้อยดวงจุกๆ ป้าป้าบอกว่าพูดถูกใจมากเอาไปเลย แมนเลาก็สิคิดฮอดข่อยเพราะว่าข่อยไปเมืองนอกห้ามื้อข่อยบอกเลย เวลาก็สิบ่ตรงกันแล้วก็สิหน้ายากหน้าบูด หมู่เจ้าก็สิคิดฮอดข่อยคือกัน ไปทั้งวงค่ะ คือจริงๆอ่ะโครงการเนี้ยมันมามันมาตั้งหลายเดือนแล้วเนาะแล้วแอนก็เลือกชวมิตรไปเพราะว่าแอนอยากเอาวัฒนธรรมไปโชว์ คือชวมิตรเขาก็จะมีแบบมีลูกเล่นของการเล่นพิณเล่นแคนได้อหย่างเสียนะ แล้วก็มีแดนเซอร์สองคน แต่ขนาดข่อยไปเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วบ่ได้ไปไสแล้วก็ยังเฮ็ดนำข่อยเนาะโอ้ย เอ็นดูว่าผู้เจ้าว่าจ่ายฮอดเงินให้ข่อยพุ่น ค่าเฮ็ดพาสปอร์ตเสียปีไปเลยเพิ่นว่า มันเป็นเรื่องน่ารักเด้ <laughs> เราอยากไปนำ แต่ช่วงเดือนกุมภาแกก็ งานแกมีทุกวันเลยค่ะ
ฝนตก
ข่อยเว้าพื้นเจ้าอยู่
คิดถึง เรียกว่าเพื่อนอย่าง
รอพื้นเจ้า
เพื่อนเปียก
ฝนตกแรงไหม
เพื่อนเปียก หาเว่าเพื่อนลูกเว่าเพื่อนผัวตื่นขึ้นมา
ฝนตกแรงไหม
ตกแรงมีลมด้วยแต่มันก็เดี๋ยวก็หายมันฝนลงฤดู
ปาด
นอนตื่นขึ้นแล้วเว่าพื้นผัวติ
โอ้ <laughs> เคยไล่สดจูจะบอก โอ้ย
เจ้าของก็บ่บอกเขาเนาะ
โอ้ยเขาก็เอาให้เบิ้งอยู่นี่เด้
เอามันบ่เห็นมัน โอ้
มาส่งดาวให้เลย
บ่มีดาวฝนตกสิมีดาวได้จั่งใด
โอ้ยมันบริเวณดาวอันนี้ ฝนตกสิบ่มีดาวป้าเจ้าขึ้น ลอยออกป้องขาดค่ะแค่ คนเยอะมากเลยมีแต่คนมาบ่นกับหนูว่าพี่ฝนตกนะ
อืม เดี๋ยวมันก็เศร้าดอก มาโลด
เข้าเจ้าก็อยู่หน้างานนั่นแหละแต่ว่าเข้าเจ้าก็ว่ามันฝนตกฝนตก เจ้าคิดฮอด
ใช้แชมพูอะไรอ่ะ
เจ้าคิดฮอดข่อยแม่นบ่ข้อยบอกแล้ว ใช้ใช้บอสแคร์
ใช้แชมพูอะไร
ใช้แชมพูบอสแคร์ค่ะ มันยิ้ม ยิ้ม ข้างตัว
ไปไปกับใครบ้างเนี่ย
เอาจะให้มากับใครก็มากับจวงกับพี่เอก
แดนเซอร์
แดนเซอร์ก็ไปอีกคันหนึ่งเลยค่ะ
แค่นี้แหละครับคุยกับแฟนคลับ
ค่ะโอเคค่ะ เป็นไง เจ้าหูฤทธิ์ของเราเหรอแม่นบ่ มู่เจ้าหูฤทธิ์เดชของเราเหรอแม่นบ่ ว่าเราเป็นคนแบบใด เออ